โอเค กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะเดี๋ยวพี่ขอสกู๊ปวาเลนไทน์นะ
ครับกล้องนี้ก็นี้ ได้ครับ
ไม่ให้บอกสิว่าไม่ให้
ไม่ให้ครับ โอเคปิดกล้อง อ๋อขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ค่ะหนึ่งสองสามอะไร record นะถ้าตื่นขึ้นมาในวาเลนไทน์เราจะคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ครับ คิดถึง ช็อกโกแลตครับ
ก้าวคิดถึง ดอกกุหลาบครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนเอาช็อกโกแลตหรือดอกกุหลาบมาให้เราในขณะที่แฟนเราเดินมาเห็นเราจะทำยังไง
ก็กินฮะ
แบ่งแฟนไหม
แบ่งฮะ
เรา
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ให้
ให้เธอนะ
นะ
ครับ
แล้วก็ให้แฟน
รักจริงรัก
โหดร้ายปะ
ครับ
จริงกับรักฝังใจค่ะเลือกอะไร
รักจริง
รักจริงครับ
มีรักจริงหรือยัง
โอ้ย
รักจริงก็เนี่ยไงเป็นแบบรักจากแฟนๆ
พี่แฟนแฟนคลับฮะ
นี่
พี่แฟนคลับทุกคนอ้าวรักเราจริงๆเขา support เรามากอ่ะ
ใช่
ถึงไม่เจอกันยังคิดถึงกัน ทุกทุกเขาเรียกว่า
ยังหายังมี
ตลอดเวลายังคิดถึงพวกเราตลอดเวลา
support ใช่
เพลงรักที่ชอบสุดตลอดกาลค่ะ
ตลอดกาล
ใช่
โอ้โห อันนี้ก็ยากนะฮะเนี่ยOfficially Missing You อันนี้ถือเป็นเพลงรักได้ไหม
ถ้าใจเราบอกว่ารัก มันก็รักแหละ
อืม
Officially Missing You ครับน่ารักดี
เราล่ะ
ของก้าวแน่นอนครับ ไม่ยอม
เอ้ย
<laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ตลอดนะเพราะอาจจะมีเพลงใหม่ๆแล้ว <laughs> ขายของตอนนี้ขอเป็นเพลงไม่ยอมแล้วกันครับ
ค่ะหนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักค่ะ
ห่วงฮะ เป็นผมเป็นห่วงคุณ ฮะ
คิดถึงนะครับ
คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
Happy Valentine ครับ
Happy Valentine ครับ